สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Boo Quincy ของแท้ต้องกินกาแฟก่อนเริ่มคลิปนะครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการแกะสูตรเพลงดังนะครับรายการที่จะพาคุณมาดูว่าข้างในเพลงเพลงนึงเนี่ยมันมีองค์ประกอบอะไรบ้างนะวันนี้ก็เป็นของ Jeff Satur นะครับชื่อเพลงว่าเหมือนวิวาห์ครับผม นี่ก็เป็นเวอร์ชั่นที่ผมได้ลองทำออกมานะครับโดยใช้กีตาร์แล้วก็อุปกรณ์ที่มี นะก็จะเป็นประมาณนี้อันนี้ก็เป็น track ทั้งหมดนะผมใช้เป็นโปรแกรม Logic นะครับจะได้ดูง่ายๆเนาะเดี๋ยวจะมาดูว่าข้างในนี้มันมีเสียงอะไรบ้างแล้วเราก็จะเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับว่า กว่าที่จะได้เป็นเพลงเพลงนึงเนี่ยมันต้องผ่านวิธีการคิดยังไงบ้างนะ โอเคอันดับแรกนะครับเพลงนี้เนี่ยหลักๆเขาจะใช้เป็นอะคูสติกกีตาร์ก็คือเป็นกีตาร์โปร่งนะเล่นไปผมจะให้ฟัง คืออันนี้เนี่ย เดี๋ยวผมไปเอากีตาร์มาให้ดูก่อน เช็ค อันนี้นะครับคือกีตาร์ผมเนาะเป็นกีตาร์โปร่งนะครับก็ วิธีการอัดของผมเนี่ยคือหลายๆคนก็จะคิดว่าผมใช้ไมค์จ่อไปนะครับคือมันมีได้หลายวิธีแต่ของผมเลือกใช้เป็นตัวนี้ คือข้างล่างกีตาร์เนี่ย มันจะมีรูแจ็คอยู่ นะสำหรับกีตาร์บางรุ่นมันจะมีพวก preamp ในตัวนะครับซึ่งคุณก็สามารถที่จะเอาสายแจ็คเสียบตรงรูนั้นแล้วก็เข้าไปเขาเรียกว่า direct นะครับก็คือต่อตรงเข้าไปเลยนะเสียงที่ได้จะแข็งนิดนึงแต่ว่า มันดีตรงที่มันจะไม่มีเสียงแอร์ไม่มีเสียงอะไรเข้าไปนะครับก็ มันสะดวกอะเอาสะดวกเข้าว่านะแต่ว่า วิธีการอัดที่ผมว่าน่าจะดีที่สุดแล้วนะสำหรับใครที่มีแบบห้องดีๆหรือว่า ไม่มีเสียงรบกวนข้างนอกนะก็ใช้ไมค์อัดครับผมเป็นไมค์คอนเดนเซอร์เนี่ยแหละแล้วก็อาจจะจ่อไปที่ fret 12นะหรือว่าถ้าเกิด fret 12คุณคิดว่าเสียงมันยังบางไปคุณก็ค่อยๆเลื่อนจาก fret 12เลื่อนมาที่ sound hole sound hole ก็คือตรงนี้ นะ ค่อยๆเลื่อนมาจนกว่าคุณจะได้เสียงที่อิ่มพอดีนะครับอันนี้ก็เป็นเทคนิคการอัดกีตาร์โปร่งนะที่ผมใช้จะสังเกตว่าอันนึงผมแพนไปด้านซ้ายสุดอันนึงแพนไปด้านขวาสุดนะครับ ก็อันนี้จะทำให้มิติของเสียงดีขึ้นก็คือกีตาร์จะไปอยู่ซ้ายกับขวามากที่สุดเลยแล้วก็เหลือพื้นที่ตรงกลางไว้ให้เสียงร้องอะไรพวกนี้พวกกลองพวกอะไรที่มันต้องใช้ความ Impact มากขึ้นนะก็จะอยู่ตรงกลางอันนี้ก็คือวิธีคิดคร่าวๆนะครับผมคิดว่ากีตาร์เนี่ยมันเป็นเครื่องดนตรีที่มีย่านเสียงกลางเยอะอยู่แล้วอะถ้าเกิดเราให้มันไปอยู่ตรงกลาง มันก็จะยิ่งทับกับเสียงร้องกับอะไรพวกนี้นะครับมันทำให้บางทีมันเยอะไปในด้านตรงกลางนะผมก็เอาเครื่องดนตรีพวกนี้พวกกีตาร์พวกเปียโนที่มันเป็นเล่นโน้ตสูงๆนะพยายามแพนไปซ้ายแพนไปขวาเพื่อที่จะได้มีพื้นที่ตรงกลางให้เสียงร้องอันนี้ก็คือวิธีคิดประมาณนี้นะฮะก็จะได้เป็นแบบนี้นะฮะ ต่อมามันจะมีเสียงนี้ผมไม่รู้ว่าเขาใช้อะไรเล่นมันจะเป็นเสียงแบบคล้ายๆเครื่องดนตรีไทยอ่ะผมก็ลองใช้กีตาร์ตัวนี้นี่แหละเล่นจำลองดูนะ เนี่ยมันจะเป็นเสียงหลักของเพลงนะครับซึ่งพอเราเล่นด้วยกันกับ2ลายเมื่อกี้นี้มันก็จะออกมาเป็นแบบ โครงหลักของเพลงเลยนะ เนี่ยคือถ้าเพลงคุณเริ่มต้นมาอย่างเงี้ยมันมีชัยไปมากกว่าครึ่งละมันแบบโอ้มันน่าสนใจมากแล้วมันผมว่ามันมีเสน่ห์นะสเกลที่ใช้น่าจะเป็นพวก pentatonic อะ pentatonic อะไรพวกเนี้ยนะมันทำให้มีความเป็นไทยมากๆเลยแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นความแบบพอกีตาร์เราเล่นสายเปิดอะพอกีตาร์เราเล่นแบบ พอเราเล่นกับสายเปิดมันจะมีความแบบ เสน่ห์ของเครื่องดนตรีอะคูสติกอะมันจะมานะเสน่ห์ของกีตาร์โปร่งอะมันอยู่ที่สายเปิดผมคิดว่านะก็เลยกลายเป็นโอ้มันดีจังเลยนะ ต่อมานะฮะ อ๋ออันนี้เป็นท่อนฮุกเนาะ คือท่อนฮุกเนี่ยเป็นตีคอร์ดธรรมดาเลยผมก็ใช้เทคนิคเดิมในการที่แพนตัวหนึ่งไปซ้ายตัวหนึ่งไปขวานะครับแล้วก็ ตรงกลางก็จะเป็นเสียงร้องเนาะเสียงร้องผมก็ได้ใช้เป็น กีตาร์เขียนเมโลดี้ไว้อ่ะลองฟัง แล้วมันจะมีเสียงหนึ่งที่น่าสนใจมากๆนะครับอยู่ตรงนี้ผมจะให้ลองฟังเสียงนี้นะ นี่ เนี่ยเหมือนไม่มีอะไรนะ แต่พอผมเอามาเล่นกับตัวกีตาร์เมื่อกี้นะเดี๋ยวผมจะลองเล่นด้วยกันนะ เนี่ยมันให้บรรยากาศอีกแบบหนึ่งเลยอันนี้เนี่ยผมไม่รู้เขาใช้อะไรแต่ผมใช้กีตาร์ไฟฟ้านะ กีตาร์ไฟฟ้าเสร็จปุ๊บถามว่าจะทำยังไงให้มันแบบ มันคือการเปลี่ยนของ pitch อะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราใช้คันโยกใช่ไหม มันก็จะไม่นิ่งถูกไหมวิธีการทำของผมก็คือผม ไม่รู้ใน Logic ทำยังไงแต่ผมเอาไปทำใน Ableton นะครับ นี่มันคือตัวนี้นะฮะ ถามว่าจริงๆมันคืออะไรเดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะผมจะอธิบายแบบภาษาที่เข้าใจง่ายๆเลยนะครับผมจะเอาทุกอย่างให้มันเหมือน ต้นฉบับที่ผมเล่นเข้าไปก่อน นี่คือต้นฉบับครับผมเล่นอย่างนี้เข้าไป ผมเล่นคอร์ด ก่อนที่มันจะเป็นเสียงนั้นอะเข้าไป ถ้าตัวนี้ก็จะเป็น เนี่ยผมจะเล่น2ตัวนี้ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราสไลด์โน้ตมามันก็จะเป็นอย่างนี้ถูกปะ แต่ผมอยากได้การสไลด์แบบที่มัน ต่อเนื่องกันมันมีความแบบเหมือนใช้ตัวสไลด์กีตาร์ ผมจะทำยังไงได้ก็คือ ผมมาที่ transposition ตรงนี้นะครับ แล้วก็ปรับ pitch มัน นี่ จาก0 semitone กลายเป็น2 semitone นะฮะ วิธีนี้จะทำให้เราสามารถที่จะเลือกได้ว่าจะเอานานแค่ไหน หรือว่าจะเอาสั้นๆเลยอย่างนี้ ก็ได้ สามารถเลือกระยะได้ว่าจะเอากี่เซมิโทนจะให้มันสไลด์ไปกี่โน้ต เนี่ยก็ได้นะฮะ คือผมลองใช้ Logic ทำดูแล้ว ปรากฏว่ามันจะต้องเซตเป็นหน่วยเซน มันไม่มีหน่วยของ semitone เสียดายเหมือนกันนะ ก็อันนี้ผมก็เลยเอามาทำใน Ableton นะฮะ เนี่ยคือตอนแรกผมจะไปซื้อนั่นใช่ไหมไอตัวสไลด์กีตาร์ตัวที่มันเป็นตัวสไลด์อะครับ แต่ว่าผมขี้เกียจออกจากบ้าน <laughs> ผมก็คิดทำยังไงดีนะ เอ๊ะมันมีวิธีนี้อยู่นะ สามารถทำได้ ผมก็เลยเอามาพลิกแพลงอะไรพวกนี้นะครับ ก็ ผลลัพธ์ เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ไม่ว่าคุณจะได้วิธีการมายังไงนะครับ จะได้เสียงนั้นมายังไง แต่ว่าถ้าเกิดผลลัพธ์มันเอาไปใช้ได้ มันก็ใช้ได้นะ นี่ก็เท่ากับว่าเรามีเสียงกีตาร์นะครับ แล้วก็มีเสียงพวก ear candy พวกนี้ ต่อไปผมก็จะเริ่มเพิ่มเบสนะครับ เบสก็ใช้เป็นแบบเบสธรรมดานะ ผมก็เล่นเข้าไปเลยนะ เนี่ยตัวเบสผมมองว่าไม่มีอะไรนะครับ ก็เป็นเบสที่เบสไฟฟ้าธรรมดานี่แหละ อันนี้จะเป็นเสียง baritone นะ ผมใช้ Omnisphere ชื่อ preset ว่า baritone Guitar A นะ เสียงก็จะเป็นอย่างนี้ อ่ะ ให้ดู เนี่ยเอามาช่วยพวกไอ้ข้างบนที่ผมใช้กีตาร์ไฟฟ้าทำนะครับ ก็ ช่วยได้เยอะเหมือนกันนะ เป็นรายละเอียดตามทางเนาะ เนี่ยของจริงผมไม่รู้เขาใช้อะไร เขาอาจจะใช้เครื่องดนตรีไทยอะไรอย่างนี้ ผมก็ใช้ Omnisphere นะครับ เนี่ยแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งเป็นเสียงควายนะครับ ก็จะเป็นเสียงที่สร้างบรรยากาศในเพลงอย่างนี้ เป็นเสียงควายที่มี reverb เข้าไปด้วยนะ ถ้าเกิดใครฟังท่อนฮุกในเพลงอ่ะ มันจะมีความล่องลอย มีความแบบ เหมือนกับ เบาๆ มีความล่องลอยอยู่อ่ะ ผมก็เลยเลือกเสียงพวกนี้นะ ลองเล่นด้วยกันนะครับผม ตอนนี้เราก็จะได้เป็นประมาณนี้ มันก็เริ่มเป็นเพลงแบบมีเมโลดี้สวยๆเยอะแล้วเนาะ อันดับต่อไปจะเป็นเสียงกลองนะครับ เสียงกลองเดี๋ยวผมจะให้ฟัง แค่กลองอย่างเดียวเป็นไง จะได้รู้ว่ากลองนี้ มันเป็นยังไงนะฮะ พบว่าง่ายมากแบบมันเบสิกมากนะ แต่มีจุดหนึ่งที่ผมอยากชี้ให้ดูนะ คือนี่ อันนี้ผมใช้เป็นเสียงแทมโบรินนะครับ แทมโบรินก็คือเครื่องเคาะชนิดหนึ่งนะ เครื่อง percussion ชนิดหนึ่ง จะให้ดูว่าผมใช้สลับกันเป็นแทมโบริน2ตัว เสียงเนี่ย มันคล้ายๆกันนะ ผมเอามาจาก Splice เนาะ แต่ว่าผมสังเกตในเพลงเขาอะแทมโบรีนมันจะมีครั้งหนึ่งที่เสียงเปิด แล้วก็ครั้งหนึ่งเป็นเสียงปิด ผมก็มาคิด เอ๊ะ ทำไมเขาถึงทำอย่างนั้น อ๋อ เขาอาจจะจำลองเสียงชิงฉับว่ะ ชิงฉับเวลาที่เขานึกออกปะเวลาเขาปิดกับเปิดอะ มันมีความเป็นไทยตรงนั้นอะเราเลยกลายเป็นแบบ เอ้ย เพลงนี้มันมีกลิ่นอายของความเป็นไทยอยู่อันนี้อาจจะเป็น element หนึ่ง อาจจะเป็นองค์ประกอบหนึ่งที่ทำให้มันรู้สึกอย่างนั้นก็ได้นะ คือปิดครั้งหนึ่งแล้วก็เปิดครั้งหนึ่งเงี้ย มันเลยได้กลิ่นอายของความเป็นไทยจากตรงนั้น เนี่ย pitch มันจะไม่เท่ากันเนาะ อันบนจะแหลมกว่านิดนึง อันล่างก็จะแบบลงมาหน่อย นิดเดียว นิดเดียวนะฮะ แต่ว่ามันก็ช่วยในเรื่องพวกนั้นเนาะ แล้วก็ผมคิดว่าสิ่งที่มีบทบาทมากของกลองอ่ะก็คือเสียงชิงฉับที่ผมบอกนั่นแหละ แล้วก็จะมีพวก hi-hat อะไรเงี้ย ผมเอามาเป็นแบบ เนี่ย สั้นๆ เล็กๆ ให้แบบกำกับจังหวะเฉยๆนะ แล้วก็จะมีพวก crash crash ก็เป็นแบบ เนี่ยกำกับจังหวะเฉยๆ ไม่มีอะไรเลย อันนี้ก็คือกลองทั้งหมดที่ผมแกะได้นะครับ จะเป็นประมาณนี้ คือหลักๆของเพลงนี้อยู่ที่กีตาร์ โปร่ง เลย เนี่ยพอเราได้ structure ที่แบบนิ่งอย่างนี้แล้วเราก็ค่อยๆเสริม พวกนี้เข้าไปนะพวกนี้ก็คือที่ผมบอกอะเป็น Electric Guitar Bend นี่พวกนี้ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเพลงนี้หวังว่าทุกคนจะชอบกันผมก็มาทำในแบบของผมแล้วก็ เวลาที่เราทำเพลงแบบนี้เราก็จะเห็นวิธีการคิดของเขาอย่างเช่นเรื่องชิงฉับที่ผมบอกแล้วก็เรื่องการเลือกใช้เป็นสเกล pentatonic นะ ทั้งหมดเนี้ยมันทำให้มีความไทยมากขึ้นแล้วก็ผมจะบอกว่าเพลงนี้เนี่ยเนื้อร้องดีมากแบบเนื้อร้องคือ คำเขาสวยมากอะคำเขาสวยแล้วก็ เมโลดี้เพลง สวยมาก เนี่ยมันมีความ unique นะมันไม่มีเพลงไทยที่เมโลดี้เป็นแบบนี้คือเมโลดี้เขาจะมีความเป็น triplet ป่ะ เมโลดี้ร้องอ่ะ ผมไม่แน่ใจนะอันนี้เท่าที่ฟังดูแต่ว่ามันโอ้ยมันเท่ดีอ่ะแล้วก็ พอมาใช้พวก scale pentatonic อะไรเงี้ย มันแบบเฮ้ย ดีว่ะ เท่มากเลยนะครับยังไงวันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามชม Boo Quincy และครั้งหน้าจะมีอะไรมานำเสนอกันอย่าลืมติดตามชม Boo Quincy Tutorial วันนี้สวัสดีครับ